ตัวเนื้อของบราวนี่นะคะก็คือแบบเนื้อนุ่มแล้วก็แน่นฉ่ำนะคะ แบบตัดกันกับเนื้อบราวนี่คือทำให้เราทานแล้วไม่เลี่ยนนะคะ สวัสดีค่ะพบกับ DeedaPachim กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะชวนเพื่อนๆมาลองทำบราวนี่กันค่ะ แต่ไม่ใช่บราวนี่ธรรมดานะคะ มันคือบราวนี่เรดเวลเวตค่ะ ซึ่งบราวนี่เรดเวลเวตนะคะ ก็จะมีสีสันสดใสน่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของบราวนี่เรดเวลเวตกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกก็จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ไข่ไก่เบอร์0 2ฟอง ผงโกโก้ เนยสดชนิดเค็มค่ะ น้ำส้มสายชู สีผสมอาหารสีแดงสด แล้วก็กลิ่นวานิลาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของครีมชีสนะคะ เราก็จะใช้เป็นครีมชีสค่ะ แล้วก็ไข่ขาวนะคะ 1 ฟอง น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DeedaPachim ผ่านช่องทาง Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดกับเมนูเด็ดๆในคลิปถัดไปค่ะ ขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะร่อนตัวแป้งนะคะ กับผงโกโก้เข้าด้วยกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราร่อนแป้งเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเนยนะคะ มาตีกับน้ำตาลค่ะ เทเนยลงไปในอ่างผสมเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปค่ะ กดให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ พอเนยกับน้ำตาลเข้ากันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเทไข่ค่ะ ลงไป เททีละฟองนะคะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ พอเราตีจนเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่กลิ่นวานิลากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ตามด้วยสีแดงค่ะ แล้วก็ตีให้เขาเข้ากันนะคะ พอเราผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาแป้งที่เราร่อนไว้นะคะ ใส่ลงไป เราจะค่อยๆใส่นะคะ เราจะไม่ใส่หมด พอใส่แล้วเราก็แบบกดๆลงไปนิดนึงเวลาตีค่ะ แป้งจะได้ไม่ฟุ้ง หลังจากที่ส่วนผสมของเรานะคะ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำเทใส่พิมพ์เพื่อไปอบกันค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวบราวนี่ของเรานะคะ เทใส่พิมพ์ที่รองด้วยกระดาษไขนะคะ เราจะไม่เทหมดนะคะ เราจะเหลือไว้นิดนึง เอาไว้แต่งหน้าของบราวนี่ของเรานะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็เกลี่ยให้เขาเสมอกัน เดี๋ยวเราก็จะนำบราวนี่เรดเวลเวตของเรานะคะ เข้าไปอบที่อุณหภูมิ 170 องศาค่ะ ใช้ไฟบนล่าง อบเวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ Red Velvet ของเรานะคะ ก็อบเสร็จไปที่เรียบร้อยกันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพักให้เขาเย็นตัวสักครู่หนึ่งนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะมาตีครีมชีสกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำครีมชีสนะคะ เทใส่ชามผสม แล้วก็บี้ให้เขา แตกตัวนิดนึง โอเค แล้วเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องตีตีให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนนะคะ ค่ะ พอเราตีน้ำตาลกับครีมชีสนะคะ จนเนื้อเนียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ ค่ะ พอเราตีครีมชีสแล้วนะคะ ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เนียนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำครีมชีสค่ะ ไปราดบนบราวนี่ของเรานะคะ ก็ราดลงไปในพิมพ์เลยนะคะ เกลี่ยให้เขาเข้า เท่ากันนะคะ จากที่เราเทครีมชีสบนหน้าบราวนี่แล้วนะคะ แล้วก็เกลี่ยจนเรียบเนียนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาตกแต่งลวดลายกันค่ะ โดยเราจะใช้ไอ้ตัวเนื้อบราวนี่นะคะ ที่เราแบ่งไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่ถุงบีบแล้วก็ตัดหัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มาบีบกันค่ะ เดี๋ยวเรามาทำลวดลายกันนะคะ ขอทำแบบเบสิกเลยละกัน ประมาณนี้นะคะ หรือใครอยากจะตกแต่งลายอะไรอื่นๆก็ได้ตามใจเลยค่ะ เราก็จะขอประมาณนี้ก่อน พอเราตกแต่งหน้าบราวนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำเข้าไปอบนะคะ ที่อุณหภูมิ 170 องศานะคะ ไฟบนล่างใช้เวลา 20 นาทีค่ะ หลังจากที่เราอบครีมชีสเสร็จนะคะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือของแต่ละคนนะคะ ว่าจะทำลายได้สวยงามขนาดไหนค่ะ ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะรอให้เขาเย็นตัวลง แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำตัวบราวนี่เรดเวลเวทของเรานะคะ ไปแช่ในช่องฟรีซให้เขาเซ็ตตัวค่ะ บราวนี่เรดเวลเวทของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ หลังจากที่เรานำไปแช่ในช่องฟรีซประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ เขาจะเซ็ตตัวเข้าที่นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาหั่นเป็นชิ้นๆแบ่งใส่จานกันค่ะ ตัวเนื้อของบราวนี่นะคะ ก็คือแบบเนื้อนุ่มแล้วก็แน่นฉ่ำนะคะ แล้วก็ด้วยความรสชาติแบบว่าไม่หวานมาก แล้วก็มีครีมชีสที่แบบมีรสเปรี้ยวเล็กๆนะคะ แบบตัดกันกับเนื้อบราวนี่คือทำให้เราทานแล้วไม่เลี่ยนนะคะ ซึ่งสูตรนี้เป็นสูตรที่หวานน้อยนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากก็แนะนำนะคะ ค่ะบราวนี่เรดเวลเวตนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้ว ก็จะเห็นว่าสีสันสดใสน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เหมาะมากๆเลยกับคนที่กำลังบอกว่าหาเมนูสำหรับ จะเป็นของขวัญวันเกิดให้แฟน หรือว่าจะเป็นในช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ เมนูนี้ก็แบบว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆนะคะสำหรับคนที่อยากจะลองทำขนมดูค่ะสำหรับใครสนใจนะคะ อยากจะทำก็ดูสูตรใต้คลิปของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ DeedaPachim ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
DeedaPachim